วันนี้กลับมากับ challenge ใหม่ เริ่มจากทุนน้อยแค่ 350 บาท แล้วปั้นพอร์ตให้ถึง 10,000 บาทภายใน 3 วัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือร่วงนะคะ ลงมาได้ยังไงเนี่ย all in เลยทุกคน ถ้าไม่ win นี่ก็คือแบบต้องปั้นใหม่อีกนะ สวัสดีค่ะนัตโตะจากช่อง Nutto Tutorials ค่ะ วันนี้กลับมากับ challenge ใหม่ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน พอนัดเริ่มจากทุนน้อยแค่ 350 บาท แล้วปั้นพอร์ตให้ถึง 10,000 บาทภายใน 3 วัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือร่วงนะคะ ก่อนเริ่มเทรดนะขอพูดถึงโบรกเกอร์ที่นัทใช้อยู่ตอนนี้นัทเทรดบนโบรกเกอร์ 8xtrade อยู่เหมือนเดิม เป็นโบรกเกอร์ที่นัทใช้งานมานาน การฝากเงิน การถอนเงินสำหรับนัทยังไม่เคยพบเจอปัญหาอะไรเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และมือใหม่ที่เปิดบัญชีแล้วทางโบรกเกอร์เขาก็ยังมีบัญชีทดลองให้ฝึกกันก่อนลงสนามจริงด้วยค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยนัทมีกลุ่มสำหรับการเรียนรู้ฟรีให้กับเพื่อนๆเข้ามาศึกษากันก่อน ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นมือใหม่เริ่มจากศูนย์ หรือเป็นมือเก่าแต่อยากหาเทคนิคเพิ่ม ในกลุ่มจะมีโค้ชที่มีประสบการณ์ มาไลฟ์สดสอนทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สอนตั้งแต่พื้นฐาน เทคนิคเทรดจนไปถึง mindset ที่ช่วยให้อยู่รอดในตลาดนี้ เพื่อนๆสนใจสแกนไลน์ QR code ตรงนี้ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ นัทมองว่าการที่เราได้เข้าไปเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งกว่า และมีประสบการณ์เนี่ย ก็จะทำให้เราเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากขึ้นค่ะ challenge รอบนี้นัทจะใช้เทคนิค MACD EMA 20 และเพิ่ม Parabolic SAR เข้ามาช่วยกรองความแม่นยำเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวนัทจะมาสอนเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ตั้งค่าและวิธีการใช้งานกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวชี้วัดค่ะ ยอดนิยม เครื่องมือตัวที่ 1 MACD กดเข้าไปค่ะ เราจะตั้งค่าให้มันนิดนึงนะคะ จาก 12 ตรงนี้ ใส่เป็น 4 ค่ะ จาก 26 ตรงนี้เป็น 9 ค่ะ จาก 9 เปลี่ยนเป็น 4 ค่ะ กดเลือกใช้งานค่ะ เครื่องมือตัวที่ 2 เข้าไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมค่ะ เส้นค่าเฉลี่ย moving average ค่ะ จาก 14 เราจะเปลี่ยนเป็น 20 SMA เราจะเปลี่ยนเป็น EMA ค่ะ สีตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจะเลือกเป็นสีเหลือง เพิ่มความหนาให้มันนิดนึง กดเลือกใช้งานค่ะ เครื่องมือตัวที่ 3 เข้าไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมค่ะ ยอดนิยม เลื่อนลงมาค่ะ จะเจอคำว่า Parabolic SAR กดเข้าไป เราจะตั้งค่ากันนิดนึงนะคะ 0.02 ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น 0.12 ปัจจัยเล่นสูงสุด 0.2 ตามเดิมค่ะ สีตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจะเลือกเป็นสีขาว กดเลือกใช้งาน เรามาดูวิธีการใช้งานการเข้าเงื่อนไขฝั่ง buy ให้เพื่อนๆสังเกต MACD เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มขึ้นมาแบบนี้ บวกกับมี Volume MACD เป็นแท่งสีเขียวอยู่ด้านบน แท่งเทียนปิดเหนือเส้น EMA 20 และ Parabolic Sign อยู่ด้านล่างแบบนี้ แท่งเทียนถัดไปสามารถเข้าออเดอร์ฝั่ง Buy ได้เลยค่ะ การเข้าเงื่อนไขฝั่ง sell ก็หลักการคล้ายๆกันค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกต MACD เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มลงมาอยู่ด้านล่าง บวกกับมี Volume MACD เป็นแท่งสีแดงอยู่ด้านล่างแบบนี้ แท่งเทียนปิดอยู่ใต้เส้น EMA 20 และ Parabolic Sign อยู่ด้านบน แท่งเทียนถัดไปสามารถเข้าออเดอร์ฝั่ง sell ได้เลยค่ะ แต่นะต้องขอย้ำกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ว่าไม่มีเทคนิคไหนแม่นยำ 100% สิ่งสำคัญคือจังหวะและความมั่นใจในการเข้าแต่ละไม้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มเทรดกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะก็เลือกคู่เงินเทรดที่นัทใช้เทรดเป็นประจำแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่เงินไหนเข้าเงื่อนไขของเราบ้าง มีคู่เงิน GU นะทุกคน เข้าเงื่อนไข แต่ว่านัทเข้าไม่ทันนะคะ ในแท่งเทียนนี้ แต่แท่งถัดไปเราก็สามารถเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ได้นะ นัทจะใส่อยู่ที่ 100 บาทนะคะทุกคน ที่นัทเข้าออเดอร์นี้นะทุกคน เพราะว่านัทเห็น MACD เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ บวกกับมี Volume MACD เป็นแท่งสีเขียวอยู่ด้านบนด้วย แท่งเทียนปิดเหนือเส้น EMA 20 และ Parabolic Sign อยู่ด้านล่าง นัทก็เลยเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ค่ะ แต่ว่าไม้แรกของเราก็อาจจะต้องทบกันแล้วว่าทุกคน นัทคงไม่เล่นเป็นทบนะ ด้วยว่าทุนนัทน้อยนะคะทุกคน นัทอาจจะต้องใส่ไปที่ 100 บาทเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะกด อุ้ย โอเค โอ้ ได้ราคากระโดดมานิดนึงนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ win ด้วยทุนน้อยนะ ก็เลยทำให้รู้สึกมีความตื่นเต้นสูงที่สุดแล้วตอนนี้ เฮ้ย ไม่ลง ยังไง ยังไง 3 2 1 win ค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเทรดครบเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้เห็นคู่เงิน EU นะคะ เดี๋ยวไม้ถัดไปนะจะใส่ 100 บาทเหมือนเดิม โอเค อุ้ย โห มันเป็นจังหวะแบบอินเทอร์เน็ตด้วยนะทุกคน โอ้ ได้ราคาที่แบบ คือมันเข้าแบบเทคนิคเราเลยนะทุกคน MACD เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มลงมานะคะ แล้วก็มี Volume MACD เป็นแท่งสีแดงอยู่ด้านล่างด้วย แท่งเทียนปิดอยู่ใต้เส้น EMA 20 และ Parabolic Sign อยู่ด้านบน นะก็เลยเข้าออเดอร์ฝั่ง sell ค่ะ ยังไงทุกคน 5 วิสุดท้าย 3 2 1 win ค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นัทเห็นคู่เงิน EU นะคะ แท่งถัดไปนั้นจะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy นะทุกคน งั้นรอให้มันย่อลงมานิดนึงนะทุกคน โอเค ชีวิตสุดท้าย ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> 5 4 3 2 1 win ค่ะ ตอนนี้คือ 500 แล้วทุกคน อาจจะต้องขยับจำนวนเงินละ เพราะว่าเดี๋ยวมันช้าไปนะทุกคน ทุกคนตอนนี้นัทเห็นคู่เงิน EJ นะคะ โอ้โห ไม้นี้นะใส่อยู่ที่150 บาทนะทุกคน ขยับขึ้นมานิดนึง เพื่อให้เราได้ถึงเป้าได้ไวมากขึ้นนะคะ เฮ้ย ไม่ลงดี ขึ้นดี เนี่ยกราฟมันชอบนาทีสุดท้ายจริงๆเลยนะ เข้าไม้ที่2ไปละ 5 4 3 2 1 win ค่ะ win แบบปิ่มมากทุกคน ไปกันต่อฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เป็น challenge ที่ท้าทายมากๆ เพราะว่าเริ่มจากทุนที่น้อยมากๆเลยทุกคน ปกติแล้วแบบจะต้องแบบมีทุนแบบขั้นต่ำ 1,500 อันนี้คือ 350 จะปั้นไป 10,000 โอ้ my god ใส่มาแล้ว200 แล้วอุ้ยเข้าไม่ทันน่ะ มัวแต่พูดอะนะอะอุ้ย เข้าได้อยู่นะ โอเค ลุ้นไปพร้อมๆกัน 10 วิสุดท้าย ยังไงก็ win น่ะ ได้ราคาดีมาก 5 4 3 2 1 win ค่ะ วันนี้เอาสักกี่พันดี อุ๊ย โอ๊ย เข้าผิดอ่ะ ทุกคนคะนะมีการเข้าคู่เงิน EG ไปนะคะ เมื่อกี้นะกดผิด แต่มาดูกันว่ามันจะ win หรือเปล่า ขึ้นมาอีก 10 วิสุดท้ายทุกคน ยังไง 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 หัวใจจะวาย 5 4 3 2 เฮ้ย 1 โอ้ my god เข้าผิดแต่ก็ win มานะคะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะเห็นคู่เงิน EG นะคะ ให้มันย่อลงมาก่อนนะทุกคนทุกคน โอเค โอเคทุกคนนัดได้ราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ ราคาที่ดีของนัทก็คือว่าไม่ได้ตรงราคาเปิดนะคะทุกคน ขึ้นมาอีกนิดนึงลูก 5 4 3 2 1 win ค่ะ ตอนนี้ได้มา 1,000 แล้ว อุ้ย เรามาลุ้นกันว่าไม้นี้เราจะ win หรือเปล่า ขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ได้หรอคะ ยังไง 3 2 1 win ค่ะ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวนะจะเข้าคู่เงิน EU นะคะ ให้มันย่อลงมาอีกนิดนึง โอ้โห กดได้ราคากระโดดนิดนึงนะคะทุกคน ที่นัดเข้าก็เหมือนเดิมเลย มันเข้าตามเทคนิคนะทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะต้องทบไม้กันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มาไม้ทบ ไม้นี้นัดใส่ไปที่ 500 นะคะ เพื่อที่จะได้กำไรกลับคืนมาจากไม้ที่แพ้ไปนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนานกันนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราตั้งเป้าที่มันใหญ่ด้วยจากทุนที่เราน้อยนะโอ้ยไม่ขึ้นเอ้ยไม่ลง ยังไงยังไงทุกคน 3 2 1 win ค่ะ อุ้ยเราขาดอีกประมาณ 8,600 ก็จะได้ 10,000 บาทนะคะนั่นเห็นคู่เงิน EJ นะ เดี๋ยวไม้ถัดไปนะจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell นะคะทุกคน โอ้ โอ้ย ทุกคนนี่คือความผิดพลาดของนัทอะนัทกดช้าแล้วแบบกราฟมันลงมาพอดีอะมันเลยได้จังหวะที่มันไม่ดีอะทุกคน จังหวะสำคัญนะคะทุกคนบอกเลย โอ้ย ขอร้องแหละกราฟลงมายาวๆได้ไหม ลงมาอีก ออินเลยทุกคน เนี่ยนัทได้จังหวะที่มันกดช้าตลอดเลย คือนัทอะกดช้าแล้วมันก็เลยได้จังหวะที่มันไม่ดีนะทุกคน แต่ยังไงเรามาลุ้นกันว่าออเดอร์เนี้ย จะ win ไหม เออลงมายาวๆเลย ยังไง 3 2 1 win ค่ะ เราได้อยู่ต่อ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ พอร์ตของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 1,893 บาทแล้วนะคะ แล้วนะก็จะขยับจำนวนแต่ละไม้เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อว่าจะได้ถึงเป้าได้ไวมากขึ้น ตอนนี้นะเห็นคู่เงิน EG นะคะ เดี๋ยวแท่งเทียนถัดไปนะจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell นะทุกคน ไม้นี้จะใส่อยู่ที่ 500 บาทค่ะ มา เฮ้ยลงมาลูก 10 วิสุดท้าย ยังไงฮะ 5 4 3 2 1 win ค่ะ 2,000 กว่าบาทแล้วทุกคน คือกำไรเราแล้วอะตอนเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะปั้นพอร์ตไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ ทุกคนตอนนี้นัทเห็นคู่เงิน GU นะคะ โอเค นัทไม่ได้เล่นราคาเปิดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้นี้เราจะ win มาหรือเปล่านะเฮ้ยโอ้ ลงมาอย่างนี้อาจจะต้องมีการทบแล้วทุกคน โอ้โห แล้วเราก็ลืม เพิ่มจำนวนเงินไม้ทบไปนะ ค่อยเพิ่มในไม้ถัดไปนะคะทุกคน ปกติแล้วเป็นคนอยู่กับหน้าจอเทรดได้ไม่นานนะคะ ครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง แล้วเราก็ win มาค่ะ ไปกันต่อนะทุกคนคู่เงิน GU อีก 5 4 3 2 1 win ค่ะ อีกนิดนึงเราจะได้ 3,000 แล้ว มาทุกคนออเดอร์สุดท้ายของวันแรกนะคะ เดี๋ยวไม้นี้จะใส่อยู่ที่ 600 บาทค่ะ มีคู่เงิน EG นะทุกคน เดี๋ยวนะจะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ในแท่งเทียนถัดไปค่ะ ขอปิด job วันแรกอย่างสวยงามนะคะ อาจจะต้องมีทบนะทุกคน ตอนนี้นัดมีเงินพอทบแล้ว เฮ้ย win มานาทีสุดท้ายทุกคน ปิด job วันแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้มาอยู่ที่ 3,355 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันวันที่ 2 ค่ะ ทุกคนมาต่อกันวันที่ 2 ของ challenge กันค่ะ และตอนนี้พอร์ตนัดอยู่ที่ 3,355 บาทค่ะ นัดแอบหวังว่าวันนี้นัดจะปิดเป้าได้เลย แต่มันจะใช่อย่างที่คิดไหม ไปดูพร้อมกันค่ะ ตอนนี้นัดเห็นคู่เงิน GJ ค่ะ ไม้ถัดไปนัดจะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy ใส่ที่ 500 บาทค่ะ ไม้แรกนะจะเริ่มต้นที่เบาๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทบกันไปเรื่อยๆนะ 5 4 3 2 1 win ค่ะ เปิดประเดิมไม้แรกของวันที่ 2 อย่างสวยงามทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อ ตอนนี้นั้นเห็นคู่เงิน EG นะคะ แท่งนี้นั้นจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell ค่ะ นั้นได้ราคาเกือบเส้น MA 20 นะ ถือว่าได้ราคาที่ดีมากๆ ดีกว่าราคาเปิดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้นี้จะเป็นยังไง ลงมาแล้วทุกคน โห เราเกือบได้ราคาปลายไส้เลย ยังไงคะ win ค่ะ ไม้นี้ win อย่างไวๆทุกคน เดี๋ยวไม้ถัดไปเราจะเพิ่มเงินเข้าไปนะคะ ตอนนี้นั้นเห็นคู่เงิน AU ทุกคน เดี๋ยวไม้ถัดไปนั้นจะใส่อยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ นั้นจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell นะคะ มาลุ้นกันว่าออเดอร์ของเราจะ win ไหม นับไปพร้อมกันทุกคน 5 4 3 2 1 win ค่ะ ทุกคนตอนนี้พอร์ตของเราขยับมาอยู่ที่ 5,000 แล้ว เหลืออีกครึ่งทางทุกคน เราจะทำตามเป้าได้สำเร็จแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้นะเข้าคู่เงิน EU นะคะ พอดีว่านั้นเห็น MACD มีการตัดขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับมี Volume MACD ด้วย แท่งเทียนปิดอยู่เหนือเส้น MA 20 และ Parabolic SAR อยู่ด้านล่าง นัทก็เลยเข้าออเดอร์ฝั่ง Buy ค่ะ เห็นจังหวะปุ๊บเข้าปั๊บเลยทุกคน โดยที่ไม่ได้ทันแบบเปลี่ยนยอดเงินนะคะ เฮ้ย ไม่นะ ลงมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวไม้ทบจะใส่อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะทุกคน เข้าปุ๊บลงปั๊บมา ยังไงก็ win ดีใจไว้ก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ 5 4 3 2 1 win ค่ะ ไปกันต่อค่ะ ทุกคนตอนนี้นั้นเห็นคู่เงิน EU นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ win ตั้งแต่ไม้แรกหรือว่าจะต้องทบไม้กัน ลงมาอีกลูก 5 4 3 2 1 win ค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน นั้นเห็นคู่เงิน GU นะทุกคน MACD มีการตัดขึ้น เดี๋ยวไม้ถัดไปนั้นจะเข้าออเดอร์ฝั่ง buy อยู่ที่ 2,000 บาทค่ะ ได้ราคาเปิดเลยนะทุกคนเฮ้ย ไม่ลง ไม่ลง ไม่ลงสิ อ่ะ อาจจะต้องทบไม้กันค่ะ ไม้ถัดไปจะทบอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ขึ้นไปแล้วทุกคน ขึ้นไปแล้ว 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 ยังไง ยังไง 5 4 3 2 เฮ้ย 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 my god ได้ราคากระโดดเลยทุกคน เมื่อกี้ลุ้นอยู่ไง ก็เลยแบบไม่ทันได้มอง ก็ win แล้วถ้าไม้แรกไม้นี้เราทบยังไงก็ win อะถ้าไม่ win นี่ก็คือแบบต้องปั้นใหม่อีกนะ จาก 870 แต่ตอนนี้ก็คงต้อง win แล้วแหละ 10 วิสุดท้าย 5 4 3 2 1 win ค่ะ ตอนนี้พอร์ตขยับมาอยู่ที่ 8,400 บาทแล้วค่ะ เดี๋ยวไม้ถัดไปเราจะใส่ให้ครบตามเป้าที่เราตั้งไว้นะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนนะเห็นคู่เงิน GJ นะคะ เดี๋ยวไม้ถัดไปนะจะเข้าออเดอร์ฝั่ง sell ค่ะ โอ้โห เมื่อกี้จะกดเข้าตรงนี้นะ แต่ว่าดันได้ราคาที่กราฟมันสวิงนิดนึง ก็เลยได้ราคาเปิดมา อาจจะต้องมีทบอะทุกคน มาดูออเดอร์สุดท้ายของเราดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง ขอให้ปิด job กันแบบไวๆเถอะ ขอร้องลงมาแล้วทุกคน แท่งนี้คือชะตาชีวิตของเรา ในใจนี้อยากให้เวลามันหมดไปไวๆแล้วนะทุกคน เฮ้ย ไม่นะ ไม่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 10เฮ้ย ไม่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 ลงมา เฮ้ย ลงมา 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 1 win ค่ะ วินาทีสุดท้ายทุกคน ในที่สุดนัทก็ปั้นพอร์ตจาก 350 ไป 10,000 บาทได้แล้วค่ะ ปิด challenge นี้ไปแบบสวยๆ ภายใน 2 วัน เร็วกว่าที่วางแผนไว้ซะอีก ดีใจมากค่ะทุกคน นัทอยากบอกกับเพื่อนๆว่าการเทรดไม่ใช่เรื่องของกำไรอย่างเดียว มันคือการฝึกใจของเราเอง ให้รู้จักรอ ให้รู้จักหยุด และให้มีวินัยในทุกการตัดสินใจค่ะ เพราะต่อให้เทคนิคดีแค่ไหน ถ้าใจไม่นิ่งก็อยู่ในตลาดนี้ได้ยากค่ะ เป้าหมายที่ชัดเจนและวินัยในแต่ละวันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากเริ่มต้นเทรดหรืออยากหาความรู้ ตอนนี้นัทมีกลุ่มสำหรับการเรียนรู้ฟรีอยู่ด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆเข้ามาศึกษากันก่อน ในกลุ่มจะมีโค้ชมืออาชีพมาไลฟ์สดสอนทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สอนตั้งแต่พื้นฐานเทคนิคต่างๆ จนไปถึง mindset ของคนที่อยากอยู่รอดในตลาดนี้ค่ะ เพื่อนๆสนใจสแกนไลน์ QR code ตรงนี้หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ นัทอยากบอกกับเพื่อนๆ challenge ของนัทถึงทุนที่ใช้จะไม่ได้เยอะมาก แต่การปั้นพอร์ตในลักษณะนี้ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะแต่ละคนมีทุนและความพร้อมไม่เหมือนกัน นัทรู้สไตล์การเทรดของตัวเอง เลยยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะลองขอให้ค่อยๆไปทีละก้าวนะคะ ทำแบบที่ตัวเองสบายใจที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ challenge ปั้นพอร์ตของนัทฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Nutto Tutorials ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย